สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนถัก ตัวพวงมาลัยแบบนี้นะคะ เป็นมาลัยแขวน นะคะ เป็นมาลัยแขวน ตัวพวงแบบนี้ อันนี้จะถักง่ายนะคะ ถักง่ายมากๆ ก็คือจะถักเป็นชิ้นแบบนี้เลย ก็คือพยายามจะหาวิธีง่ายๆ ให้นักเรียนถักหัดถักนะคะ ว่าบางคนที่แบบว่า มือใหม่จริงๆ ไม่เคยถักจริงๆอ่ะ การที่จะถักให้เป็นแนวเนี้ย มันค่อนข้างจะถักยากหมายถึงถักแบบต่อเนื่องนะคะ แต่ใครที่ต้องการถักแบบต่อเนื่องก็มีสอนอยู่ในห้องเรียนของครูนะคะ อันนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ไหมที่ใช้เป็นไหมพรม4พายนะคะ เข็มขนาด 1.5 นะคะ หรือใครจะถนัดใช้ขนาด 2.0 ก็ได้นะคะ หัวก็จะใหญ่กว่านี้นะคะ อันนี้ก็คือจะใช้ 5 วงนะคะ 5 วง เราก็จะถัก 5 ชิ้น พันนิ้วกลางนะคะ สอดเข็มเข้าไปในห่วงแล้วก็ควักออกมา ถักโซ่1แล้วถัก X นะคะ ถักโซ่1 2 3 4พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ ถัก F ลงใน X ถัก F นะคะ ลงใน X เราควักผ่าน2ห่วงนะคะ ห่วงด้านบนก็ปล่อยไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ถัก F อีก1หลัก นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ควักผ่านทั้ง3ห่วง ถักโซ่1 2แล้วปักลงตรงนี้ แล้วเราก็ X แล้วเราก็ถัก F นะคะ ลงจุดเดียวกัน ปล่อยไว้ก่อนนะคะ ปล่อยไว้ก่อน แล้วก็ถักอีก1หลัก ก็จะมี3ห่วงแบบนี้แล้วเราก็ควักไหมผ่านทั้ง3ห่วง เสร็จแล้วเราถัก F อีก1หลัก ถอดเข็มนะคะ มาปักลงตรงนี้ตรงโซ่นะคะ แล้วเราก็ รวบนะคะควักห่วงเข้ามารวบ ถักโซ่1 2 3ปักจากข้างหลังนะคะทะลุมาข้างหน้าที่โคนแบบนี้นะคะ ที่เราถัก X นะคะ เสร็จแล้วเราก็ควักไหมออก ไปเลยแบบนี้นะคะเป็นการรวบ โคนดอกนะคะ ถักโซ่1 2แล้วเราก็ถัก X ในห่วงนะคะ ถัก X ในห่วง ถักโซ่1 2 3 4ถัก F ลงที่ X ถัก F ลงที่ X ควักผ่าน2ห่วงแล้วปล่อยห่วงด้านบนไว้นะคะ ถัก F ลงที่ X ก็จะเป็น3ห่วงแบบนี้แล้วก็ควักผ่าน ถักโซ่1 2ปักลงที่ หัว F นะคะแล้วเราก็ X ถัก F ลงจุด X นะคะ แล้วก็ปล่อยไว้ด้านบนนะคะปล่อยห่วงไว้ ถัก F นะคะลงที่ X แล้วก็ ปล่อยห่วง พอได้3ห่วงแล้วก็รวบนะคะ ถัก F 1หลักนะคะ แล้วมาปักเข็มในตรงนี้ แล้วเราก็รวบห่วงเข้าไปถักโซ่1 2 3ปักที่โคน ดอกจากข้างหลังนะคะทะลุมาข้างหน้า แล้วเราก็ควักผ่านห่วงไปเลย ถักโซ่1 2แล้ว x เราจะถักทั้งหมด5ดอกนะคะ ถ้าเราต้องการใช้6ก็ถัก6ดอกนะคะ โซ่4นะคะแล้วเราก็ถัก F ถัก F โดยยังไม่ได้ควักผ่านห่วงข้างบนนะคะ อันนี้เราก็ควักผ่าน ถักโซ่1 2แล้ว x ถัก F F แล้วถัก F รวบนะคะถักโซ่3แล้วก็ควักไหมผ่านข้างล่าง ถักโซ่1 2แล้ว x นะคะ ถัก5ดอกนะคะ โซ่1 2อันนี้ได้5ดอกแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะ จับหางด้ายนะคะค่อยๆเลื่อน เราไม่ได้ให้มันมาชิดกันจนมากเกินไปนะคะ เพียงแค่ เราต้องทำให้รูตรงเนี้ยเท่ากันให้มากที่สุดนะคะ หมายถึงว่าถ้ารูตรงเนี้ยมันชิดเกินไปแล้วอันนี้มันห่างเกินไป เวลาที่เราไป ใช้กาวติดอะ ระยะดอกตรงเนี้ยมันจะปลายดอกอะค่ะมันจะไม่เท่ากันเนาะ งานมันก็จะดูออกมาไม่ค่อยสวยนะคะเพราะฉะนั้น ห่วงตรงเนี้ย ถ้าดึงอันแรก ประมาณนี้ก็ดึงอันถัดๆไปนะคะชิ้นถัดๆไปพยายามให้มีขนาดรูที่เท่ากันนะคะ อันนี้ครูก็จะเอารูประมาณนี้นะพอได้รูตามที่ขนาดตามที่เราต้องการแล้ว แบบนี้นะคะปักจากข้างหลังดอกแรก ปักลงไปแล้วเราก็ ซีออกแล้วก็โซ่1ครั้งนะคะ แล้วเราก็ตัดออก แล้วเราก็ผูกหางด้าย2อันนี้ แล้วก็ตัด เราจะติดกาวในลักษณะที่แถวตรงกันนะคะ เราวางแบบนี้ก็ได้ วางแบบนี้แล้วเราก็ค่อยแตะกาว นี้นะคะ เนี่ย ก็วางดอกให้มันเป็นแนวเดียวกัน นะคะ เราก็จะทำทุกๆชั้นเหมือนกัน นะคะทำให้มัน ต้องค่อยๆนะคะใจเย็นนิดนึง นี่นะ เสร็จแล้ว แล้วเราจะ ใส่ข้นเขียว ใส่ข้นเขียวนะคะ ครูดูก่อนว่านี้ครูทิ่มไปแนวไหน ก็คืออันเนี้ย มัน อันนี้จะเป็น ชิ้นสุดท้ายที่เราติดกาวลงไปนะคะมันจะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ มันจะอยู่ด้านล่าง แหย่เข้าไปในรูนะคะรู แค่ชั้นเดียว เราจะ อันนี้ปล่อยหางได้ไว้ เราจะเนี่ยพันไปหนึ่งครั้งแล้วก็ ซ้ำไปที่เดิมก็คือวนอีกหนึ่งรอบ แบบเนี้ย แบบนี้นะคะ พอนี้ก็จะไปด้านใน ไปชั้นที่สอง ชั้นที่สองนะคะชั้นที่สอง นี่นะ อันนี้ก็จะวนสองรอบเหมือนกันแต่เราไป ทิ่มเข็มที่ชั้นสองเลย เราก็จะวนสองรอบเหมือนกัน ถ้าใครคิดว่ามันเขียวไม่พอ ก็วนไปสามรอบนะคะสามรอบก็ได้ คิดว่าขั้วเขียวของใครที่ยังไม่ชัดเจนนะวนสามรอบ อันนี้ก็ ทิ่มจากชั้นที่สองให้ไปทะลุชั้นที่สาม แบบนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็น วนอยู่ชั้นเดิม นี่นะ เสร็จแล้วก็ทิ่มจากชั้น3ไปทะลุที่ชั้น4 อันนี้ก็ซ้ำอยู่วนอยู่ที่ชั้น4นะคะชั้น4นี่นะ ทิ่มจากชั้น4ไปทะลุที่ชั้น5แล้วก็วนอยู่ที่ชั้น5ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ อย่างที่ครูบอกนะใครต้องการให้เห็นขั้วเขียวชัดเจนกว่านี้ก็ให้วน3รอบนะคะ พอเสร็จแล้ว ชั้นที่5ให้เรา วนอีก1รอบก่อนที่เราจะ แทงเข็มกลับลงมา นี่นะ แล้วเราก็ทิ่มเข็มจากชั้น5ให้มันลงมาข้างล่างเลย แบบนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิม วน แค่เราวนยังไงให้งานมันเป็นแนวเดียวกันนะคะ อันนี้ครูวนผิดใช่ไหมเนี่ย วนให้มันเป็นแบบให้มันเป็นแนวเดียวกันอะ นี่นะ นี่มันก็จะเป็น2รอบแล้วเราก็จะทิ่มกลับ แบบนี้นะคะ นี่ เนี่ยเราก็จะทำเหมือนกัน ทุกๆเขาเรียกว่า ทุกๆซีกแถว ทำเหมือนกันนะคะ5ทุกเขาเรียกว่าทุกๆช่องเนี่ยทำเหมือนกันหมดนะคะ อันนี้ก็เสร็จ เป็น สุดท้าย แบบนี้นะ นะคะแบบนี้ แล้วเราก็เอา จิ้มลงมา แล้วเราก็มาผูกกัน กับหางด้ายที่เราปล่อยยาวเข้าไว้นะคะ เราก็ตัดออก นะคะ ก็เรียบร้อยเห็นไหม ง่ายนะคะถักง่ายมากแป๊บเดียว ก็ลองทำดูกันนะคะ